ก็วันที่4เนี่ยที่ผมมาอยู่วันนั้นนะที่ผมถ่ายไปหน่อยนึงอ่ะเพราะว่าแบบรู้สึกแบบเวียนหัวเหมือนจะป่วยนะฮะก็เลยไม่ได้ถ่ายอะไรเท่าไหร่นะครับมีอาการอ้วกนะครับผม แล้วก็หนาวสั่นนะครับก็คงสันนิษฐานว่าเป็นอาหารเป็นพิษนะฮะมาถึงอินเดียเรียบร้อยแล้วนะฮะอย่างเป็นทางการ
ก็เดี๋ยวนี้เรากำลังจะไปบ้านป้านิชานะฮะวันนี้เป็นวัน brother day ใช่ไหมก็คือเป็นวันไหว้พี่ชายน้องชาย
แค่นิชาไงน้องนิชานิชาก็ต้องทำให้น้องนิชา
You know ซูปะ จริงเหรอ really
เดี๋ยวดิ
<laughs> โอเคเดี๋ยวเราจะโชว์ให้น้องที่ดูเขาว่าเขารู้จักซูป้านะนี่นะให้เราดูคลิปตอนเบิ้ลนะ มีรอยยิ้มว่ะ
Subscribe this channel.
Yeah
Subscribe this channel.
นี่ อร่อยว่ะ น้ำใจนี่อร่อยว่ะ
ไม่เผ็ดชัวร์นะ
น้ำใจนี่อร่อยเนาะต้องบอกว่าทอดดีกว่าเมืองไทยว่ะอันนี้คือซอสอินเดียเลยนะ ลองว่าอย่าเพิ่งพูดนะ
มาแล้ว
โอ้ วางก่อนเลย
เดี๋ยวปวดท้องแล้วเนี่ย
ทำไม
กินเยอะ
สวัสดีทุกคนวันนี้ เพลียๆกันนิดหน่อยนะฮะเดินทางมาหลายวันนะแล้วก็วันนี้เราจะไปไหนนะไทเกอร์ฮิล เลยใช่ปะไม่ใช่
อะไรนะ
ก็เพลียเลยวันนี้ฝนตกด้วยครับวันนี้นี่เป็นไทเกอร์ฮิลนะไทเกอร์ฮิลมันจะมีแล้วมีเป็นวิวให้ดูวิวใช่ไหม
ตอนแรกไอ้คิดอย่างนั้นแหละ เป็นวัด
อ๋อเป็นวัดนะฮะ
ฮะ
ก็ประมาณนี้นะวันนี้แผนไม่ได้แน่นอะไรมากไว้เดี๋ยวเราค่อยอัปเดตอีกทีนะไม่มีแรงอธิบายละเจอกันครับทุกคน
ไทเกอร์ฮิลที่เมือง Darjeeling ประเทศอินเดียเป็นจุดชมวิวที่มีชื่อเสียงมากที่สุดแห่งหนึ่งของภูมิภาคนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งในการชมพระอาทิตย์ขึ้นเหนือยอดเขาหิมาลัยแม้ว่าไทเกอร์ฮิลจะเป็นที่รู้จักในฐานะจุดชมวิวธรรมชาติแต่ก็ยังมีวัดเล็กๆที่ตั้งอยู่บริเวณฐานของเนินเขาแห่งนี้ด้วยซึ่งจากการหาข้อมูลเราไม่แน่ใจว่าชื่อวัดนี้ชื่อว่าอะไรแต่ชาว Darjeeling เรียกวัดแห่งนี้ว่า Tiger Hill Temple ซึ่งวัดนี้มีความเงียบและสงบประดับด้วยธงมนต์หลากสีสร้างบรรยากาศที่สงบและศักดิ์สิทธิ์เหล่านักท่องเที่ยวและชาว Darjeeling มักจะมากราบไหว้บูชาวัดแห่งนี้ด้วยเช่นกัน
ที่นี่เรียกว่า Tiger Hill นะครับทุกคนที่เรียกว่า Tiger Hill เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยมีเสือเยอะนะครับในยุคสมัยก่อนเลยนะแต่ตอนนี้นี่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะน่าจะแบบน้อยลงมาบ้างแล้วนะแล้วก็บรรยากาศนี่ได้มากนะวันนี้ฝนตกบ้างนิดหน่อยก็บรรยากาศก็ประมาณนี้ทุกคนจริงๆที่นี่เขาก็ไปมีวัดมีอะไรเขาก็พามาเที่ยววัดเนาะพามาเรียนรู้วัฒนธรรมอะไรประมาณนี้นะก็เดี๋ยวตอนนี้นะครับเรารอลงไปวัดเนาะแล้วหลังจากนี้เราก็น่าจะลงไปกินข้าวด้านล่างเหมือนเดิมนะตอนนี้ เริ่มจะปวดกันทั่วหน้านะฮะเพราะว่าปรับตัวไม่ทันนะวัฒนธรรมที่นี่ครับก็ก่อนที่จะเข้าวัดก็ต้องถอดรองเท้านะ เหมือนที่ที่แล้วนะที่เราไปมา ที่นี่หนาวกว่าวันนั้นเนาะ
ที่นี่จะสูงกว่าหนาวกว่า
สูงกว่าหนาวกว่าไปดูด้านในกันไปเรียบร้อยนะทุกคนเราต้องถอดรองเท้านะฮะเราถอดรองเท้าเรียบร้อยนะทุกคนเดี๋ยวเราเข้าไปเดินในวัดกันนะฮะแต่ที่นี่ก็อารมณ์คล้ายๆกับที่ที่แล้วนะครับแต่ว่าจะเงียบสงบกว่า อันนี้ก็เคาะกระดิ่งเหมือนบ้านเราเลย นี่นะก็ เหมือนเป็นกำไลนะฮะหรือว่าเป็นที่คล้องนะเอาไว้สำหรับเหมือนบูชาแหละคล้ายๆบ้านเราที่แบบมีสายสิญจน์อะไรประมาณนี้นะฮะหนาวมากทุกคนไม่ใส่รองเท้าแล้วก็อากาศที่นี่เย็นมาก 12 องศา 10 องศาได้เลยนะตอนนี้นะจริงๆเรื่องเล่าที่นี่เป็นไงนะ
Like ทำ dirty or something ใช่ไหม If you don't like if you make it dirty, like if you make it dirty, then you can hear the that night you can hear the sound of like tiger and the sound of bell. It happened itself.
แปลครับผม
ประมาณว่าถ้ามีวัยรุ่นเข้ามาหรือใครเข้ามาทำให้สกปรกทิ้งขยะทำอะไรไม่ดีคืนนั้นจะได้ยินเสียงของเสือแล้วก็จะได้ยินเสียงระฆังที่อยู่ตามเนี้ย ดัง เพราะว่าที่นี่เขาไม่ชอบคนลุก
เป็นของที่พระศิวะนะโอ้เฮียรู้จริงที่นี่เป็นของพระศิวะเหมือนกัน
ใช่เหมือนกับว่าเป็นที่บูชาพระศิวะเหมือนกัน
ก็เป็นเรื่องเล่านะทุกคนเรื่องเล่าของแต่ละที่ก็แตกต่างกันไปเนาะตามความศรัทธาความเชื่อนะฮะที่นี่ก็น่าจะดูเก่าแก่พอสมควรเลยนะครับก็เดี๋ยวผมให้ดูนะฮะผมเข้ามาในนี้แล้วนะก็มีการบูชาคล้ายบ้านเรานะครับผมในศาสนาพุทธนะก็รู้สึกถึงความเป็นมนต์ขลังของที่นี่เหมือนกันนะฮะตอนนี้ทุกคนก็เตรียมนะเตรียมไหว้นี่จะอันนี้มีอะไรบ้าง
อันนี้มีขนมไหว้
ขนมไหว้เหมือนครั้งที่แล้ว
flower
อ๋อ flower
หมากรู้ไหม
หมาก
อันนี้ I want to give
gift ก็คือนิชาบอกว่าหอกนั้นคือเอาไว้สำหรับเจ้าองค์อื่นอะไรประมาณนี้ฮะก็เดี๋ยวเรานั่งรอดูพิธีกรรมนะฮะ อันนี้เราเสร็จทุกคนอันนี้ฟิลไปเข้าห้องน้ำมาเป็นไงฟิล
ดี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 
ดีเลยอ่ะเดี๋ยวดูภาพบรรยากาศดิฟิลมาฝากนะฮะ
เร็วๆไป เดินข้ามไป
โอ้โห
ยังไม่สุด
โอ้โห มันมีงูออกมาวะงูตัวใหญ่มากไม่กล้าเข้านะทุกคนอินเดียก็มีห้องน้ำแบบนี้นะไม่ใช่แค่ที่จีนนะ อันนี้ผมเห็นนะครับผมว่าเขาเจิมรถเหมือนบ้านเราเลยนะทุกคนแบบรถใหม่ๆนะดูดิมีว่ารถด้วยนะทุกคนที่ไทยมีแบบนี้หรือเปล่านะอันนี้โอเคมากเลยเหมือนแบบเหมือนจริงๆอ่ะเหมือนไทยอ่ะสุดยอดสุดยอดนี่มีเจิมทั้งหมดเลยนะฮะเป็นไงฮะสายซิ่งเมืองไทยนะมีแบบนี้หรือเปล่านะพิมพ์คอมเมนต์มาได้เลยนะเดี๋ยวเราน่าจะรอเวลาที่จะไปทานข้าวกันแล้วนะข้าววันเนาะตอนนี้ก็ถึงเวลาข้าววันแล้วนะฮะโอเคเดี๋ยวเจอกันทุกคนก็มาถึงแล้วทุกคนตอนนี้เรามาถึงร้านข้าวแล้วนะครับก็เป็นร้านเหมือนวันแรกถึงวันที่2ที่เรามากินนะเราคงไม่ได้รีวิวเพิ่มนะก็มากินร้านเดิมก็เดี๋ยวไว้เดี๋ยวเราพาไปเดินเล่นตลาดเดินผ่านแถวนี้นะมีร้านน่ากินเพียบเลย ร้านใหม่เหมือนกันนะฮะแถวนี้นะก็ข้างทางนี่ก็จะมีแบบเหมือนเป็นร้านแบบถ้วยชามขายอะไรประมาณนี้นะอ๋อเป็นร้านชานี่เองอ๋อเลยมีถ้วยชาขายนะครับผมเดี๋ยวมีโอกาสจะพาไปร้านชานะทุกคนตรงนี้ก็อยู่น่าจะใจกลางเมืองของ Darjeeling นะเดี๋ยวผมขอไปทานข้าวก่อนหิวมาก ทุกคนผมก็วันนี้ก็เป็นวัน ฟรีนะครับผมเพราะว่าฟิลกับนิชาต้องไปดูเด็กๆเนี่ยพอดีว่าเด็กๆป่วยนะครับวันนี้ผมก็มาเดินเล่นกับอุ้ยแค่2คนเอานะวันนี้นะก็ชิวๆไปนะตอนนี้ก็ฝนตกเล็กน้อยนะครับทุกคนก็จะหาซื้อร่มก่อนแต่เราก็ไม่เคยซื้อร่มที่นี่นะก็ไม่รู้จะซื้อตรงไหนดีนะทุกคนไปเดี๋ยวเราลองเดินเล่นกันก่อนตรงนี้เราเคยเดินผ่านมาแล้วรอบนึงนะวันแรกแต่พอวันนี้มีหมอกนี่ก็สวยมากเลยนะ นู่นไงคุณตู้ขายร่มอ่ะ เหรอหนาว
150
เราก็บาท
เอาแบบอันเล็กแล้วคนละอันไหมเพราะว่ามันจะ
ได้ คนละอันดีกว่า
Small one and then
เรียบร้อยทุกคนตอนนี้เราได้ร่มมาแล้วนะคนละคันเลยนะ <laughs> ง่ายดีที่ใช้ร่มเพราะว่าแฟนผมมันโดนน้ำแล้วมันแบบมองยากนะเฮ้ยอ้าว เจอเว้ยเจอเว้ย <laughs> ฟิวทางนี้โอเคนี่ก็เป็นเหมือนตลาดขายผ้าแถวบ้านเราเหมือนเดิมนะฮะอันนี้เป็น beauty shop เหรอเราพาเข้ามาอีกตลาดหนึ่งนะครับตอนแรกที่อยู่ตรงนู้นนะอันนี้เป็นตลาดวันนั้นแหละที่ผมมาเป็นวันที่2มั้ง ก็อันนี้เดี๋ยวพาเดินเข้ามาข้างในอีกนะฮะว่ามันมีอะไรน่าสนใจบ้างนะตรงนี้อันนี้ก็เป็นเหมือนแถวนี้เป็น beauty shop ซะเยอะเลยนะทุกคน
เราต้องถูฝั่ง
โอเคป่ะตามผู้หญิงเข้าไปแพงปะของนี้นี่แพงปะอุ้ย วันนั้นมาซื้อเหรอ
20 บาท
จริงปะมาซื้อดูที่นี่นะรอบที่แล้ว นี่ก็ไปดูเรื่อยๆนะ อ๋อเนี่ยเหรออุ้ย
ใช่ก็เอาไปใส่กับชุดแต่ว่าก้านมันใหญ่อะ
โอเคโอเคตอนนี้ก็ให้สาวๆเขาเลือกไปก่อนนะอุ้ยกินโดนัทเหรอ
ดูดิดูดิ
มันเป็นกรดย้อนนะวันนี้แบบว่ากินไม่ค่อยได้อะ
มันอ้วนอ่ะแมว
เอาดิลองกินให้คนดูหน่อย เอาแต่น่ากินเนี่ยน่ากินเหมือนเป็นโดนัทนะเดี๋ยวรอผมขายกรดย้อนกันทุกคนแต่ว่าพามาเดินเล่นก่อนเนาะตลาดที่นี่ก็ของขายเยอะจริงๆส่วนใหญ่อะมันก็เป็นพวกของใช้ซะส่วนใหญ่นะทุกคนเครื่องสำอางหรือว่าพวกกับข้าวนี่ก็มีนะที่แบบเป็นซื้อไปทำกับข้าวได้นี่อย่างผักผลไม้นี่ก็คล้ายๆบ้านเรานะทุกคนมีครบหมดเลยนะเหมือนกันเป๊ะเลยนะพันธุ์พืชพันธุ์ไม้ก็คล้ายๆกันนะฮะ
เราซื้ออาหารไปทำปะล่ะ
ฮะไม่มีที่ทำ
ข้างล่างไงครัว
ไม่เอาอะพี่เกดเก็บ ใช่แบบเหมือนบ้านเราเลยอะดูดิอาหารแห้งทุกคนปลาแห้งนี่เหมือนบ้านเราเลยนะ
คือตลาดสด
ใช่นี่คือตลาดสดเลยนะแบบที่นี่ street food แบบที่เดลีนี่น้อยมากนะทุกคนแทบไม่มีเลยที่นี่คือแบบเหมือนว่าทำกินเองหรือว่าผมยังไม่เจอนะฮะ
เดลีคืออะไร
ที่เดลีไงที่เดลีเขาจะมีแบบเหมือน street food แบบ ที่คนก็ชอบดูกันฮะที่นี่ยังไม่ค่อยเจอนะเจอนิดๆหน่อยๆเป็นร้านซะส่วนใหญ่เลยนะครับ
อ๋อ เขาบอก police ไม่ให้ขาย
เอาล่ะที่นี่ police ไม่ให้ขายนะเพราะว่าจราจรมันติดขัดนะทุกคนเพราะว่าจากที่ผมฟังจากนิชาเล่าเมื่อเช้ามั้งเหมือนมีคนเอาของอาหารไทยมาขายอ่ะหรือว่าอาหารเกาหลีนี่แหละคนเยอะเกินไปนะเขาเลยไม่ให้ขายแล้วนะครับเพราะว่ามันทำให้รถติดนะก็ประมาณนั้นทุกคนเดี๋ยวเราก็เดินเที่ยวไปเรื่อยๆนะฮะนี่อะไรอ่ะ
มะนาว
ฮะใช่เหรอ
มะขวิด
รอมะขวิดเหรอเออนี่คืออะไรไม่แน่ใจอ่ะ คืออะไรอ่ะ หรืออาจจะเป็นเทศกาลอะไรสักอย่างหรือเปล่าไม่แน่ใจเพราะว่าเมื่อวานเนี่ยที่เราไปเทศกาลกันอ่ะอุ้ยเราเห็นคนตัดผมกันนะฮะทุกคนนี่ร้านตัดผมนะ ตอนแรกเกือบได้เข้าไปลองแล้วตอนแรกฟิวบอกว่าจะเข้าไปโกนหนวดให้ดูโอเคไปเดี๋ยวเราเดินไปก่อนนะทุกคนคุณอุ้ยซื้อเสร็จแล้วนะตอนนี้ผมก็เดินกลับไปที่ชาลต้านะ ของที่สวยๆนะวันนี้ร้านขนมเหรอไม่ได้อยากได้ช็อกโกแลตว่ะ
คนละอันไปเลย
แต่ขนมก็คล้ายๆบ้านเราแถบบ้านเรานะนี่
นั่นนะเขาใส่
ที่นี่ก็แบบสะอาดนะทุกคนเป็นเครื่องทำแบบปกติเลยอะ
Thank you มันให้ไม่มองหน้า
<laughs> แต่ที่นี่ mindset ก็อาจจะเป็นบางคนนะที่แบบเรื่องบริการเนาะใช่ป่าวะอร่อยปะขอชิมหน่อยดิ
อร่อย อร่อยแบบอร่อยอ่ะ อร่อยเหมือนญี่ปุ่นอ่ะ อร่อย
โอเคอันนี้คือเขาทำอะไรไม่แน่ใจฮะน่าจะเป็นป้ายอนุสรณ์อะไรสักอย่างหนึ่งเอาไว้นะอันนั้นน่าจะเป็นเหมือนบอกว่าลบของที่ลบที่นี่นะอันนี้ก็น่าจะเป็นเหมือนแบบไม่แน่ใจปีนเขาน้ำแข็งเหรอแต่นี่เหมือนมีพระไทยด้วยนะทุกคนหรือพระที่นี่นี่แหละไม่รู้เหมือนกันนะเขาบอกว่าพระทางของที่นี่เหรอผมไม่มั่นใจเหมือนกันนะไม่แน่ใจว่าเป็นของที่นี่หรือเปล่านะผมก็ไม่รู้นะใครรู้ก็พิมพ์มาก็ขึ้นมาที่นี่นะโหเวลาแบบหมอกลงสวยมากเลย ชุดกันหนาวเพียบ อันนี้ก็เป็นร้านยานะครับทุกคน ใหญ่มากนะเหมือนเมืองไทยเลยนะ ขายอาหารหมาอย่างนี้ด้วยวะ ร้านยาขายอาหารหมาด้วยนะ ไม่กินไก่แล้วหิวเลย
ร้านยาแบบโบราณ
เนี่ยเหรอ
มาดูดิ
อ๋อแบบอยู่มานานแล้วไง ลักมีแบบ
สวยเนาะ
เก่าอ่ะ ก็ตอนนี้นะครับทุกคนเราอยู่ในครัวนะฮะต้องบอกว่าอะไรนะวันนี้สวัสดีวันที่6ใช่ปะก็วันที่4เนี่ยที่ผมมาอยู่วันนั้นนะที่ผมถ่ายไปหน่อยนึงอ่ะเพราะว่าแบบรู้สึกแบบเวียนหัวเหมือนจะป่วยนะฮะก็เลยไม่ได้ถ่ายอะไรเท่าไหร่นะครับแล้วก็หลังจากวันนั้นที่กลับมานะครับก็มีอาการอ้วกนะครับผม แล้วก็หนาวสั่นนะครับก็คงสันนิษฐานว่า <coughs> เป็นอาหารเป็นพิษนะฮะมาถึงอินเดียเรียบร้อยแล้วนะฮะอย่างเป็นทางการ พอมาวันที่ 5 นะผมก็ไม่ได้ถ่ายเลยนะครับว่าผมเนี่ยรู้สึกค่อนข้างเหนื่อยนะครับ แล้วก็เพลียอยู่นะครับ แล้วก็กินยาฆ่าเชื้อนะฮะดีแล้วที่เราเอามานะแล้วก็วันนี้เป็นวันที่ 6 หรือเปล่าไม่แน่ใจ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ วันนี้เราก็จะไปใช้ชีวิตกับคนอินเดียเหมือนเดิมนะฮะไปหาป้านิชาอีกอำเภอหนึ่งแล้วกันเรียกอย่างนี้ดีกว่านะก็ยังไม่รู้เลยว่าตรงไหนนะครับเดี๋ยวให้เขาพาไปแล้วกันเนาะก็ไปเดี๋ยว ผมขอเตรียมตัวก่อนแล้วเดี๋ยวก็รอขึ้นรถนัดเพื่อนๆขึ้นรถนะไปเดี๋ยวเจอกันนะฮะผมกำลังไปรถครับทุกคนก็จากเมื่อกี้นะก็เป็นชั่วโมงกันนะตอนนี้เที่ยงละวันนี้แดดดีมากนะครับทุกคนแล้วก็ท้องฟ้าเปิดนะครับก็จะเห็นภูเขาฝั่งตรงข้ามนะปกติจะไม่เห็นเลยนะฮะยิ่งใหญ่มากนะที่นี่คือที่นี่เนี่ยธรรมชาตินี่ก็ยังเยอะอยู่นะครับแล้วก็ยังไม่ได้เจริญเท่าบ้านเรานี่ต้องบอกงี้ดีกว่าเนาะแต่ว่าโอเคเลยเฮ้ยตรงนู้นเขาที่เราไปมาปะ คนละเขาใช่ปะนี่ก็อันตรายนิดนึงนะทุกคนเพราะว่าเขาไม่ได้กั้นไม่ได้อะไรนะฮะก็แต่มันเป็นวัฒนธรรมที่นี่นะฮะก็ชินกันละพอฟ้าเปิดนะโหวิวดีมากก็เดี๋ยวนี้เรากำลังจะไปบ้านป้านิชานะฮะแล้วก็ ไปเรียนรู้วัฒนธรรมนั่นแหละไปกินข้าวเนาะวันนี้เป็นวัน brother day ใช่ไหมก็คือเป็นวันไหว้พี่ชายน้องชายปะ อาจจะเพื่อนๆถ้าเกิดเดี๋ยวเห็นว่าเขามีพวงมาลัยคล้องคอเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูเนาะส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะคล้องคอที่เอาพวงมาลัยคล้องที่คอเป็นเหมือนดอกดาวเรืองอะไรประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะว่าเป็นยังไงเนาะเดี๋ยวนี้เราก็ไปตามทางไปตามนิชาเรียนรู้กับชีวิตของอินเดียเนาะว่าวัฒนธรรมที่นี่เป็นยังไงนะ <sighs> เหนื่อยเหนื่อยเดินแล้วเหนื่อย <sighs> วิวดีจริงๆ ถึงนะทุกคนก็เดี๋ยวเราเดินอีกสักหน่อยนะฮะไม่แน่ใจว่าเดินไปถึงตรงไหนที่นี่ก็จะเป็นเนินชันแบบนี้ทุกที่นะทุกคนไม่ต้องตกใจโอเคนะฮะเดี๋ยวเดินขึ้นนะฮะผมก็ที่นี่นะครับรถก็ไม่ค่อยระวังเหมือนบ้านเรานะฮะแล้วก็ใช้เสียงแตรนะเพื่อนๆน่าจะรู้อยู่แล้วนะ ก็ตอนนี้ผมขอเดินขึ้นก่อนนะทุกคนถือของเพียบเลย ถึงนะทุกคนบ้านข้างบนหรือบ้านข้างล่าง
ทุกบ้าน
อ๋อทุกบ้านเลยนามาสเต
อ่ะนี่ค่ะ
อ้าวเร็วทำหน้าที่ไหน
สวัสดีครับนามัสเต
เออมาเร็วมาเร็ว
นามัสเต
นามาสเต นามาสเตโอ้เยอะเลย
อยู่บราซิลอ่ะ
<laughs>
ที่ดอมวิ่งหนีเดือดร้อนละ
เฮ้ยอยู่ที่นี่เหรอ
ที่นี่แหละ
เดี๋ยวพาไปดูรอบๆหน่อยนะที่นี่ก็ จะคล้ายๆทางบ้านนิชานะก็คล้ายๆบ้านเราก็มีนะภาคเหนือเนี่ยบ้านเราแบบนี้ก็มี
เนี่ย มึงดูนู้นน่ะที่เราอยู่อ่ะ
ฮะเราอยู่ข้างบนนู้นเหรอ
เออ
อ้าวจริงเหรอ
ใช่เราลงมาจากนั้นไง
เราไม่มีทางเดินลงมานู้นเลยเหรอ
น่าจะไม่มีอ่ะ
น่าจะไม่มีฮะ
ใช่น่าจะไม่มี
นี่นะทุกคนก็เราอยู่บนนู้นนะฮะ ไกลมากฮะปกติเราจะมองไม่เห็นด้านล่างนะทุกคนเพราะว่ามันมีหมอกเต็มเลยนะวันนี้ฟ้าเปิดก็โอเคเลยสวยเลยนะอย่างตรงเนี้ยบ้านเราก็เป็นห้องน้ำแบบนี้นะผมก็เคยอยู่อะไรประมาณนี้นะบ้านตายายเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้แบบอยู่บนที่สูงนะแล้วก็ฉี่ทิ้งลงมาเลยนะฮะก็ชิวๆทุกคนอากาศดีนะเรียกได้ว่าภูมิปัญญาชาวบ้านที่นี่ก็แทบไม่ต่างกับบ้านเราแหละ <laughs> ผมขอทำหน้าที่นะลูกผู้ชายก่อนนะเดี๋ยวผมทำหน้าที่ลูกผู้ชายเดี๋ยวพามันเดินเล่นต่อเนี่ยเราจะพาเข้ามาในบ้านของคนอินเดียนะฮะจริงๆก็ <laughs> ไปดูหลายที่แล้วแหละ ฮะทำหัวรุ่นเลยเหรอ
อ๋อเขาแค่แขวนไว้เฉย
อ๋อโอเคนี่นะบ้านคนอินเดียเป็นแบบนี้ทุกคนก็เป็นไม้ๆเหมือนบ้านเราแหละดีไซน์ก็จะไม่เหมือนเท่าไหร่นะนี่ไซน์กับเซนนอนนี่นะแล้วก็ที่นี่นะฮะเขาจะมีเหมือนหิ้งพระนะฮะวางไว้ตรงหน้าเลยเนาะอุ้ย ฟิวโทษว่ะเอาออกเลยได้ไหม <laughs> You know Supra จริงเหรอ really
ๆเดี๋ยวดิ
<laughs> โอเคเดี๋ยวเราจะโชว์ให้น้องที่ดูเขารู้จักซูป้านะเปิดคลิปให้ดูเลยเหรอ
เปิดรูปดิรูป
เปิดรูปนะเปิดรูปนะมาละมาละนี่นะ
ซูเปอร์ Yeah
Yeah
he is owner of this car.
นี่ you like it?
This is gift card.
Gift car.
นี่ที่นี่นะยังรู้เลยนะมี
Yeah.
drift car นะเพื่อนๆนะอ่ะเดี๋ยวเปิดคลิปให้ดูหน่อยเปิดคลิปให้ดูหน่อย
อ๋อ
เอ๊ะในนี้อันแรกเลย My Mechanic ใช่ไหมนี่เป็น Mechanic ป่ะ
ได้อยู่ได้อยู่
ใช่ป่ะ นี่นะให้เราดูคลิปตอนเบิ้ลนะ
ดูนะดูนะ
เออ
เออ
มีรอยยิ้มว่ะ You like it? อ๋อฟออ๋อ
One.
นี่เหมือนจะมีของมาโชว์อ่ะ
เฮ้ยมาโชว์บ้างเว้ยอ่ะเอ้ยเด็กๆเดี๋ยวมีของมาโชว์คืนว่ะมาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ย
น้องมีดมาแทงเลย he บอก he know Supra แล้วกบก็ open
You know Supra?
เออลองอ่ะ
แล้วเห็นบอกเขาจะอะไรมาโชว์อ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันเขาบอก one minute
ฮีขับซูเปอร์มาโชว์เปล่า ไม่น่าเชื่อว่าเด็กๆที่นี่ก็จะรู้จักเลยนะเพราะว่าที่นี่เนี่ยไม่ได้มีรถญี่ปุ่นเยอะนะแล้วก็แทบมีแค่ซูซูกินะที่เห็นนะทาทาผมไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่านะครับแล้วก็ถือว่าเออก็โอเคนะซูเปอร์มันก็ดังเหมือนกันนะรู้จักโดมินิกป่ะครับ
Do you know Toretto Dom Dominic Toretto my friend
เฮ้ยถามหน่อยรู้จักซูเปอร์ได้ไง
Why you know about Supra I lag I lag ถามหน่อยว่าทำไมถึงรู้จักซูปา
ซูเปอร์
कसरी थाहा भएको?
รู้จักซูเปอร์ได้ไง
हेर्ने he watches.
เขารู้มาจากโทรศัพท์นั่นแหละในอินเทอร์เน็ตอะไรอย่างเงี้ยครับ
บอกว่าสนใจไปเมืองไทยไหมถามนี่
Do you want to go to Thailand?
<laughs>
Thailand जाने?
เขาบอกกันนะ
ไม่รู้จักไทยแลนด์ที่ไหน
เอาชิบหาย
เขาไม่
นี่นะทุกคนเขากำลังเล่นนะโยนขวดน้ำใครตั้งไว้ก่อนชนะนะน่ารักดีนะทีนี้สนุกดีนะเดี๋ยวเราก็เราลาไปทานข้าวนะอันนี้เหมือนเป็นวันรวมญาติเลยนะเขาจัดโต๊ะให้อย่างดีเลยนะ
แฟนกินไหม
เฮ้ยมีสตรอเบอรี่ด้วยกบ
เหมือนเขาไม่เคยเจอ
เฮ้ยใช่เหรอวะ
ก็ปกติจะมีคนมาอยู่แล้วเพราะว่าเป็นวันรวมญาติของชาติมันคล้ายๆวันไหว้
อ๋อ
brother ไง
มันก็เหมือนแบบตู่จีนว่าเราอะไรประมาณนั้น
อืม
นี่แกงไก่แล้วเนี่ย
มันฝรั่ง
ฮะมันเป็นสีนี้
ใส่มัสลาอันนี้ก็คืออันนี้น่าจะใช่
อ๋อ ก็คืออันเดียวกันแล้วนั้นนะ
เขาเด็กไม่เคย
หมูหมูผัดผักมั้งหมู
เดี๋ยวลอง
ก็น่าจะเป็น
ของหวานเนาะ อ๋อข้าวโอเค
แฟนจะกินมาม่า
ซื้อก็อยากกินมาม่า
มาม่าค่อยกินที่บ้านเดี๋ยววันนี้ลุงผมพามากินมาม่าให้กิน
จัดไปนะเย็นนี้เรา ขอกินมาม่าสักมื้อนะมาทุกคนเราเตรียมทานข้าวนะข้าวต่อข้าวที่นี่เนี่ยเขาจะไม่ค่อยมีช้อนส้อมไม่มีอะไรนะเพราะว่าเขาทานมือทุกคนใช่ป่ะฟิว
อะไรนะ ใช่ใช่
วันนี้เรามาลองนะนี่หมูอะไรอ่ะ อุ้ยลองหมูไหมหน้าตาแบบนี้ทุกคน ยังไม่เคยกินหมูนะทุกคนนี่ได้กินชิมหมูกัน
ไอไก่อะ
โอเค เฮ้ยมีความเป็นแกงกะหรี่นิดนึงแต่ก็ ไม่ได้มากไม่ได้ชัดมากก็โอเคอันนี้อีกอันหนึ่งก็น่าจะเป็นแกงกะหรี่นะ
เป็นนั้นจะมี
मलाई त मिठो लाग्यो
<laughs>
แต่ว่ามีคนนี้
ทุกคนอันนี้เป็นมันนะเดี๋ยวลองหน่อย
ใครไม่กินอ่ะ
น่าจะเป็นมันแบบมีมาซาล่าใช่ไหมเว้ย
อร่อย มีพริกด้วยอ่ะพริกเผ็ดๆอ่ะ
อ่ะ
โอเคนะ
ขอพริกอัน
เอาให้อุ้ย
อันนี้ทุกคนมันเขาบอกเหมือนเป็นแป้งทอดปะ
อร่อย
ชื่อว่าปาเปอร์
อร่อยมาก
จริงเหรอ
อร่อยเหมือนข้าวเกรี๊ยวปลา
ข้าวเกรี๊ยบ
उसले आफै बनाइदिन्छ।
น่าเค็มๆหน่อยเนาะนี่ให้ดูนะมาถามช่องว่าช่องผมชื่อช่องอะไรเขาอยากดูนะว่าช่องเราช่องอะไรใช่ไหมอุ้ย
ใช่นี่เห็นเปล่า
ถามนี้ subscribe ยังอุ้ย
Subscribe
นี่
อ้าวโอเค
เขาบอกนะ
บอกว่าวันนี้เขาเดินทาง
โอเคทุกคนตอนนี้ทานข้าวเสร็จแล้วนะแล้วเดี๋ยวก็คงไปเก็บของนะ เด็กๆก็ยังมาเล่นด้วยเรื่อยๆนะไปเดี๋ยวเตรียมตัวเก็บกันแล้วนะเด็กๆเรียกผมมาดูนะนี่นะเนวานพามาดูด้วยนะ เนวานกับซิลนะ นี่ก็เลี้ยงไก่นะที่นี่ เลี้ยงสัตว์เองเนาะนี่ก็เป็นอาหารไก่นะฮะไก่ที่น่ารักจัง
Let me say hi หน่อย
Say hi my channel.
นี่ไง
Hi. Hi.
Hi.
You say subscribe for me.
Later
1 2 3.
Subscribe.
Subscribe.
This channel.
Yeah.
Subscribe this channel.
เนี่ยสุดยอดนะทุกคน
You are not scared.
เด็กๆนะ subscribe นะคนแบบพื้นเมืองที่นี่นะฮะ ก็ friendly ทุกคนนะแล้วก็นิสัยดี ก็คล้ายบ้านเราแหละ ตอนนี้เราก็รอรถกลับบ้านนะฮะ ระหว่างนี้เราก็รอนิชานะครับ enjoy ครอบครัวนะครับ เพราะว่าไม่ได้มากลับบ้านมาเป็นปีเนาะ ปกตินะเราก็มาดูวัฒนธรรมที่นี่นะว่าเขาเป็นอยู่ยังไง จริงๆก็คล้ายบ้านเราแหละ ก็วันที่เป็นงานใหญ่นะครับ ก็มารวมกันเนาะ อันนี้เป็น brother Day นะฮะ แต่ว่าจริงๆทำพิธีตอนเช้าแล้ว
Brother Day เป็นเทศกาลของชาวอินเดียเชื้อสายเนปาลที่เฉลิมฉลองความสัมพันธ์ระหว่างพี่น้องชายหญิง โดยจัดขึ้นวันที่ 2 หลังจากเทศกาลดิวาลี ซึ่งปกติจะจัดอยู่ในช่วงเดือนตุลาคมถึงเดือนพฤศจิกายน ตามปฏิทินจันทรคติของฮินดู ในวันนี้พี่สาวและน้องสาวจะทำพิธีเรียกว่าทิกา โดยแต้มผงแดงหรือผงสีศักดิ์สิทธิ์บนหน้าผากพี่ชาย หรือน้องชาย พร้อมกับอธิษฐานให้พี่ชายและน้องชาย อายุยืนแข็งแรงและปลอดภัย ส่วนพี่ชายและน้องชายก็จะให้ของขวัญสำหรับพี่สาวหรือน้องสาว เพื่อแสดงความรักและความผูกพัน
คือไหว้แต่เช้าเลยป่ะฟิล
ใช่ว่าแต่เช้า
อ๋อเขาจะไหว้
เริ่มแรกเลยอ่ะคือจะทุบไอ้วอลนัท
ฮะวอลนัทคือถั่ว
ใช่คือถั่ววอลนัทเหมือนกับว่าเป็น
อ่ะ
enemy ใช่ไหมเป็นศัตรูให้ทุบให้แตกอะไรเงี้ยศัตรูของน้องชาย
อ๋อ
ให้ทุบให้แตกเนี่ยแล้วก็อันเนี้ยก็จะเริ่มที่จะเข้าไปไหว้ไง
อ๋อต้องทุบวอลนัทก่อนก็คือทุบถั่วก่อนแล้วก็ไงต่อ
ใช่เนี่ย อันนี้คือน้องชาย
อ่ะฮะ
เหมือนกับว่าแปะหัว
อ๋อ
ภาษาเขาก็คือ
ให้พร
เออ แค่นิชาไงน้องนิชานิชาก็ต้องทำให้น้องนิชา
แต่คือผู้หญิงผู้ชายทำเหมือนกันหมด
ใช่
เดี๋ยวสรุปให้ฟังสั้นๆนะก็คือ brother Day เนี่ยเป็นวันที่พี่น้องไหว้กันแหละก็เรียกอย่างนี้ก็ได้นะ
เป็น
พี่ชายไหว้น้องชายน้องชายไหว้พี่ชายประมาณนี้นะพี่ชายพี่สาวประมาณนี้เนาะก็อารมณ์นั้นฮะทุกคนก็เดี๋ยวเตรียมนะผมเดี๋ยวเราเตรียมไปกลับบ้านแล้วตอนนี้ก็ประมาณนี้นะ
ใช่ จะเอาอะไร
เฮ้ยมีคนแซวกันนี่นะครับวันนี้เราจะมาเป็นเชฟเองเชฟกบกับเชฟฟิลนี่แหละมาม่าที่ว่าเหมือนไทยใช่ป่ะ
ใช่
คล้ายๆคล้ายๆนะเดี๋ยวดูนะให้ดูหน้าตาอันหนึ่งนะหน้าตาก็ประมาณนี้นะมันเหมือนไวๆนะสีก็คล้ายๆนะแดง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 เหลืองๆดำๆ
คล้ายๆคล้ายๆ มึงจะใส่หัวหอมมันเนี่ย
หัวหอมหัวหอมได้หมดอ่ะกินในไข่ก็ได้ใส่ไข่เยอะหน่อย
เออ ตรงนี้
เฮ้ยอาจจะไปไซส์นี้ทุกคน เรากินไซส์ F นี้เลยนะฮะนี่นะน่าจะตรงนี้
อันนี้ก็มาจากห้องน้ำที
<laughs> กี่ซองดีวันนี้
เจ็ดไป
7ป่ะ
มองหน้าแล้วไม่ใช่
7 ซองกันทุกคนวันนี้นี่นะหอมแดงที่นี่ก็น่าจะเหมือนอันนี้นะ จริงๆเนี่ยฟิลอ่ะเคยมาอยู่ที่นี่4 ปีบอกไปแล้วนะฟิลก็ดูแลตัวเองแบบนี้ปกติกินอะไรนะตอนนั้นอะ
ใช่ กินมาม่า
แต่ตอนนั้นผอมเลยนี่
ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวให้ดูรูปนะตอนนั้นผอมแต่เดี๋ยวกินมาม่ากับไก่ต้มใช่ไหม
ใช่หั่นตรงนี้เลยแล้วกัน
หั่นตรงนี้เลยฮะภูมิปัญญาชาวบ้านจัด
ไม่ยากไม่ยาก
เดี๋ยวหยิบไข่ให้ไข่ตรงนี้ทุกคนไข่อยู่มุมนี้เอากี่ฟองดีถ้ากูบอกว่าเอาสัก10 ฟอง <laughs> เดี๋ยวเราค่อยซื้อเมื่อคืนเขานะ
เสื้อคือก็แข็ง
ได้จัดไป ไม่ใช่กินอาหารอินเดียนะทำอาหารที่อินเดีย
ถ้าเป็นคนอินเดียด่าแล้วนะ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่ากูเน้นเร็วไงเอาเนื้อที่สองเลยไม่เชิงด่าก็คือผมว่าใช้ไม่ประหยัดอะใช้แล้วก็เขาก็จะตัดแค่นิดเดียวกูตัดเน้นง่าย
ก็คือ ไหนดูขอดูหน่อยตอนนี้ไง
ปกติคนอินเดียเขาจะเฉือนนิดเดียวแต่กูเฉือนนี่เพื่อให้มัน
ไวเลยฮะ
เร็วเออได้ไง
ไม่ช้าดิเดี๋ยวแสบตา
เออแบบ
<laughs> ออกแบบนี้เลย
กูหั่นแค่สี่ฝั่ง
แบบถึงว่าไม่เล็กละเอียดอ่ะ
ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ
แค่นั้นพอ
เออ
ไม่ใช่แบบ
เออ
มันต้องซอยไม่ต้องซอยอันนี้ก็เรียกว่าหั่นเหมือนพวกแบบต้มยำแล้วกัน
ใช่ใช่ใช่
เห็นแล้วอยากกินไข่ลูกเขยเลยนะ
เฮ้ยกูเคยทำไข่ลูกเขยกิน
รอ ที่เนี่ยนะ
ใช่
มันทำไม่ยากใช่ไหม
ไม่ยากน้ำตาล น้ำตาลมะขามเปียก
<laughs> แต่มะขามเปียกที่นี่มี
มีที่นี่เขามีน้ำมะขามเปียกขาย
อ๋อ คือมะขามเปียกนี่เราต้องไปทำเองหรือว่าต้องซื้อ
มันเป็นก้อนๆเหมือนบ้านเราเลย
แล้วเราก็มาทำเองใช่ไหม
ใช่
ส่วนใหญ่ที่ทำเอาน้ำมะขามเปียกมาใส่กับน้ำตาลแล้วก็
ใช่
คนๆใส่เลยมันเหมือนชาบูว่าเรา
ใช่ใส่เลย
อันนี้ทุกคนมาแล้วฮะ เสร็จแล้วฮะ นี่ หน้าตาเหมือนมาม่าที่บ้านเราไหมหิวเลยอ่ะ ก็ใส่หัวหอมแดงนะฮะ แล้วก็ใส่ไข่ ใส่มาม่าจบเลย ก็อยากจะรู้นะว่ามันเหมือนเมืองไทยหรือเปล่านะ เป็นยี่ห้อไวเหมือนกันด้วยนะ ไอ้นี่เช่าบอกอะไรนะ
แค่นี้เหรอ
<laughs> เชฟฟิล
ลอง
โอเค โอ้โห แจ๋ว นี่นะฮะ เชฟฟิลตักให้นะครับ น่ากินมาก เดี๋ยวลอง test นะทุกคนว่าเหมือนไหมนะ
เดี๋ยวแม่ตี
โอ้ร้อนร้อนจริงรสชาติเหมือนหมูสับบ้านเราเลย เหมือนเลยทุกคน เหมือนมาก
No.
เหมือนไหมเหมือนหมูสับเนาะ
不久。
อ้าวยูไม่เห็นฉันไม่ใคร
ให้เด็กกินเลยใช่ไหมให้เด็ก
อันนี้อร่อยที่สุด
อร่อยมาก
แต่เส้นมันเหมือนนิ่มกว่าที่ไทยนะ
อร่อย
เพราะอืดกว่าปะเกี่ยวปะ
น่าจะมีส่วน
แค่นี้ก็ฟินแล้วทุกคน ก็เดี๋ยววันนี้ปิดคลิปไว้ประมาณนี้ก็ได้ครับก็เดี๋ยวไว้เจอกันอีกทีพรุ่งนี้เลยเนาะก็ผมกินเสร็จก็กลับที่พักนอนละโอเคครับทุกคนไว้เดี๋ยวเจอกันไว้วัน ที่6หรือ7เนี่ยไม่แน่ใจ โอเคเจอกันทุกคนสวัสดีครับ จริงแล้ววันนี้เราก็มากับยาดมตาโปรยเซียนฮะนี่นะใช้ดมใช้ทานในหลอดเดียวกันนะสายซิ่งคนไหนเนี่ยที่เคยเห็นนะป้ายโปรยเซียนนะก็จะรู้จักกันดีนะนี่นะเดี๋ยวผมจะเอายาดมเนี่ยไปให้คนอินเดียที่ Darjeeling ลองนะว่าเขารู้สึกยังไงเขาชอบไหมเดี๋ยวเราไปลองกันดูนะวิแกะหน่อยแกะหน่อย